วันนอร์ถอนวาระส่งตัวปูอัดหลังเข้ามอบตัวแล้ววานนี้ ส่วนกรณีคลิปหลุดสุชาติประธานปปช.ตอบสั้นๆ ต่างคนต่างเป็นเจ้าหน้าที่ ได้ใช้สิทธิชี้แจงแล้วก่อนจะขอตัวไปประชุมต่อทันทีนายวันมูหะมัดนอร์ มะทา ประธานรัฐสภาได้กล่าวถึงกรณีที่สภ.เมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่มีหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรขอจับกุมตัวนายไชยามวาน มั่นเพียรจิตหรือว่าปูอัดสสจังหวัดกรุงเทพมหานครพรรคไทยก้าวหน้าในคดีล่วงละเมิดทางเพศนักท่องเที่ยวสาวชาวไต้หวันว่าเมื่อวานนี้ได้รับหนังสือจากนายไชยามวานเพื่อที่จะแจ้งว่าได้เข้ามอบตัวที่สภ.เมืองเชียงใหม่เพื่อให้รับทราบข้อกล่าวหาแล้วส่งผลให้วาระหน้าที่ในการส่งตัวหมดไปซึ่งนายไชยามพวานก็ได้ใช้สิทธิในการประกันตัวและเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายส่วนกรณีที่สสหญิงของพรรคเพื่อไทยเรียกร้องให้นายไชยามพวานลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อไปพิสูจน์ในชั้นศาลนั้นต้องยื่นเรื่องการตรวจสอบจริยธรรมไปยังคณะกรรมการจริยธรรมของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งที่ผ่านมาเพิ่งจัดตั้งคณะกรรมการจริยธรรมได้เสร็จเรียบร้อยแต่มีเรื่องที่อยู่ระหว่างการรอพิจารณาเกือบ10เรื่องคาดว่าน่าจะมีการนำเรื่องของนายไชยามพวานเข้าที่ประชุมเร็วๆนี้